ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คารับ2เริ่มไม้แรกครับรางแรกครับทีม ป่าโจครับฝ่ายโยนเป้ามาก่อนครับนะครับ ภาพเสียงคมชัดนะครับทุกคนนะครับ นี่ครับป๋าโจครับ มือวางของทีมป๋าโจครับ จับคู่กับ พี่ตุ่นครับนะฮะ ครับป๋ารัฐวิทย์ขนส่งครับส่งพี่เอกผัดไทยครับมายิงก่อนเลยครับใบแรกครับทักทายก่อนเลยครับ ยกขึ้นมาตีติดครับ เอาดีครับ ดูครับพี่เอกผัดไทยครับตีแบบนิ่มๆครับแต่ดูครับลูกแทบแตกครับ
คู่ในนะครับที่พร้อมแล้วนะครับเอาไปด้วยเลยนะครับ
ปาโจใบที่2ครับลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนครับ พี่เอกผัดไทยไม่รีรอครับเข้ามาตีครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คารับ2ครับโอ้โหครับพี่เอกผัดไทยฮะ โชว์ฟอร์มได้ดีเลยฮะลูกนี้ครับตีติดรับ2เลยครับ2ใบติด2ใบครับ ป๋าโจก็ ขึ้นอีก1ใบครับตีได้ตีไปครับป๋าโจบอกครับ ลูกขึ้นมัน อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วฮะนี่ครับสุดยอดมือวางครับสุดยอดมือตีครับดูครับอายุและราคาเดียวกันครับ นี่ครับเข้าวงมาสบายสบายครับตั้งสมาธิก่อนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดรับ3ครับทุกคน โอ้โหฮะ ขึ้นดีก็ตีโดนเหมือนกันครับติดทุกใบเลยฮะ มือตีของรัฐวิทย์ขนส่งครับ พี่เอกผัดไทยครับ โอ้โหลูกนี้ขึ้นหลุดครับพี่ตุลครับ เสีย3คะแนนอยู่ครับ ครับ บารัฐวิทย์ขนส่งเหลืออยู่3ใบในมือครับตอนนี้มีอะไร1ใบครับตีโดนรับ3ตลอดครับ นะครับก็ต้องขอบคุณบาร์รัชวิทย์ขนส่งด้วยครับเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ครับผู้ใหญ่ใจดีครับ นะฮะที่สนับสนุนเพจเปตองชาติไทยมาโดยตลอดครับ นะฮะ นี่ก็เป็นสปอนเซอร์หลักครับในการถ่ายทอดสดนะครับรัฐวิทย์ขนส่งครับหรือป่ารัฐวิทย์ครับ นะครับ ยกขึ้นมาตีติดนับสี่ครับเอาเลยครับ แล้วบอกไม่ซ้อมครับเชื่อได้ไหมเนี่ยฮะ โอ้โหน่าจะเสีย3นะครับ พี่ตุ่นขึ้นมาลูกนี้หลุดครับ ป่าทวิตขึ้นมาเก็บแต้มที่4ได้ครับ ครับพี่เอกผัดไทยบอกใจเย็นๆครับป๋าทวิตครับอย่าไปตรงเป้าครับมาทางขวาครับตอนนี้ได้อยู่4ครับ จะขึ้นมาเก็บแต้มที่5ครับตอนนี้ครับยกขึ้น มาลูกนี้5คะแนนครับทักทายก่อนเลยครับ